สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอรถสีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ ถูกใจหลายๆท่านเลยใช่ไหมคะ รถ Mazda สีแดงค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ รถเดิมไม่มีชน เลขไมล์น้อย 74,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ไมล์น้อยมากนะคะทุกท่าน เป็นรถมือ 2 ปี 2010 ค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมแล้วสมบูรณ์นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังโทนสีดำ สภาพดีใช้งานได้ปกติ Bookservice อยู่ครบ และรถมีประกัน2บวกเต็มปีเลยค่ะ หารถไปใช้นะคะ ได้คันนี้ไปสภาพดีค่ะทุกท่านพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เล่มเอกสารมีให้พร้อมโอนค่ะ เลขไมล์น้อยๆ ได้ไปใช้คุ้มๆนะคะ ในราคา 138,000 บาทค่ะ รถอยู่จรัญ13 นะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถนะคะ โทรโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการขอรูปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถแอดไลน์ไปตาม ID ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อผู้ขายรถคันนี้เลยค่ะ เน้นติดต่อกันโดยตรงและควรไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินขอแนะนำเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ